คนที่ ขึ้นไปข้างบนคือเจ้าของต้นนะครับ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญครับ ผู้ชำนาญเลยครับนี่ครับ นี่ครับขึ้นไปข้างบนนะครับตอนนี้นะครับ นี่คือ น้ำลูกชิดหรือน้ำลูกต๋าวนะครับ ผมหามุมข้างบนครับว่า ดูข้างบนนะครับที่เขาทำนะครับ คือการเจาะนะครับ นี่ครับมีการเจาะนะครับ เป็นวิธีเจาะนะครับ ตรง ลิ้นที่เขาทำเมื่อกี้นะครับ เขาใช้เป็นแผ่นสังกะสีนะครับ ถ้าช่วงก่อนนี่สมัยก่อนก็จะใช้เป็น ใบไม้นะครับ
เฮ้ยไทยทงเว้ย
ใบของลูกชิดนะครับ
ไทยตอนเรียนเว้ย ไทยแท้นี่
ตรงนี้ได้แล้วครับโอเคแล้วครับตอนนี้
เนี่ย ไทยก็
อันที่อันนั้นอาจจะบอกสั้นๆนั่น
นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยครับ ดูนะครับ
อันทงเลยใส่
ดูรอยที่มันหยดลงมานะครับ จากลิ้นนะครับ ลิ้นที่ทำนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นหยดนะครับ หยดอย่างนี้นะครับ หยดทั้งคืนนะครับ จนกว่าจะลง ไปสะสมเก็บในกระบอกหรือบั้งไม้ไผ่ในป่าที่เขาตวงไว้นะครับ นี่ครับ คือตัวนี้จะช้านะครับ จุดที่สองนะครับ จุดข้างบนรู้สึกจะเร็วมากครับ
ลงไหล
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอลงไปก่อนครับ
เอาใส่กระบังเลย ใส่กระบังไปก่อนแค่เลย ใส่กระบังเลย
มันก็ใส่หม้อตรงตีเตะโคตรดี
นี่ครับ ตอนนี้ก็คือวิธีการใส่บั้งกลับคืนที่ เดิมนะครับ
เอาที่พันมันไปตรงไหนอ่ะ ไปดึงออกดิ
นี่
อยู่บ้านแล้วกัน
อ๋อ นี่ครับ พี่ๆน้องๆครับ ดูนะครับ นี่คือ
เยื่อต้นกล้วย
กับกล้วยนะครับ กับกล้วยเลย
เยื่อต้นกล้วย
เยื่อที่กล้วยตายแล้วกล้วยแห้งนะครับ เขามาพันนะครับ เป็นการปิดแมลงหรือกัน สัตว์
แตกตรอง
จะเข้าไปนะครับ ป้องกันในสิ่ง ที่จะมาใน
เดี๋ยวมาแล้วนะบัง
เป็นพวกแมลงนะครับ ที่สับกินน้ำหวานนะครับ แล้วจะมาตอมนะอาจจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับ จะทำให้ เข้าไปตันได้หรือเข้าไปทำความสกปรกก็เลยต้องพันไว้นะครับ อันนี้ครับคือวิธีครับ นี่ใส่กลับคืนไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ต้องวางตำแหน่งให้ดีนะครับ แล้วก็ดูลิ้นที่ น้ำลูกชิดหยดนะครับ ถ้าเราไปชนทำให้ลิ้นมันหล่นหรือลิ้นมันตกลงไปนะก็อาจจะไม่ได้น้ำเขาอาจจะทำให้ เยิ้มหรือไหลออกข้างๆกระบอกไม้ไผ่นะอาจจะไม่ได้ตามที่ ตั้งใจไว้นะครับต้องเป็นคนแบบละเอียดหน่อยตัวนี้ มีขั้นตอนทำนะครับ
ขึ้นเลยว่ะ ขึ้นมา
นี่ครับคือขั้นตอนการพันกับกล้วยนะ หรือใย กล้วยเยื่อกล้วยที่มันตายแล้วนะครับ ป้องกัน สิ่งแปลกปลอมเข้าไปหรือแมลงนะครับ พันแล้วก็ต้องมัดให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยกรอบเลยเว้ย
นี่คือบันไดนะครับที่ทำประกอบขึ้นไปนะครับเพื่อจะสะดวกในการขึ้นไปเจาะหรือ ไป เอาน้ำ ลูกชิดหรือน้ำลูกเต๋านะครับที่อยู่บนยอดนะครับ ต้องทำเป็นโครงให้แน่นหนาแล้วก็มั่นคงนะครับป้องกันอันตรายนะครับถ้าฝนตกก็อาจจะลื่น ทำให้พลาดได้นะครับเลยต้องมีการทำให้แน่นหนานะเป็นเหมือนบันไดนะครับไต่ขึ้นไต่ลงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะเรียบร้อยนะครับ วิธีและขั้นตอนนะครับคือมาเอา น้ำต๋าวนะครับ ออกจากกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ เจาะใหม่นะครับแล้วก็พันไว้เหมือนเดิมนะครับ
จะไปลงไปกินข้างล่างเลย
ก็ถือว่าจบขั้นตอนนะครับตอนนี้ครับ
จะลงไปกินข้างล่างเลย
ก็คือว่าเรียบร้อยนะครับขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ การเอาน้ำต๋าวหรือน้ำลูกชิดนะครับ
เราไปเหมือนกับกรอบบ่เลย
นี่ครับตอนนี้ลิ้นอยู่นะครับ พี่ๆน้องๆครับหลังจากที่เอามาจากบนต้นลงมาเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ลิ้นสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ให้กินให้พี่เขากินดูให้ดูนะครับ โชว์นะครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวขอปิด แกลลอนก่อนครับตอนนี้ นี่ครับตอนนี้กำลังยกหน่อยครับเดี๋ยวจะสอบถามหน่อยเป็นยังไงนะครับรสชาติ เป็นยังไงมาครับ พี่สุดหล่อครับเป็นยังไงครับ
น้ำต๋าวน้ำลูกชิด
รสชาติ
มันจะออกหวานๆครับหวานกลมกล่อมครับกำลังปลดมาใหม่ๆสดๆเลยครับ อร่อยแน่นอนครับ
มี รสชาติดีกรีประมาณไหนครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ดีกรีถึงไหมไอ้10-20% น่ะแอลกอฮอล์พอจะมีถึงไหมครับตอนนี้
20% ได้ครับ
อ๋อครับนี่นะครับพี่ๆน้องๆครับคือน้ำต๋าวหรือน้ำลูกชิดตัวนี้นะที่อยู่ในแกลลอนเนี่ยนะครับ ที่เขาใช้ดื่มหรือใช้ กินเป็น แก้ปวดเมื่อยหรือ เป็นการกินเพื่อผ่อนคลายจากการทำงานการเกษตรบนไร่บนดอยนะครับ ก็จะมาเอาน้ำต๋าวหรือน้ำลูกชิดนะครับ ไปสู่แขกหรือสู่ พี่ๆน้องๆที่มาร่วม ทำไร่หรือทำสวนนะครับเขาจะเอามา สู่กันนะครับ เพื่อจะใช้ดื่มนะครับช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากที่ ชาวบ้าน จะกลับบ้านนะครับ ช่วงเวลา4 โมงหรือ5 โมงครับจะเอาตัวนี้แหละครับไอ้น้ำลูกชิดนะครับ มา แบ่งปันกันดื่มนะครับ
รสชาติเหมือนเบียร์ดีกรีเท่าเทียบกับเบียร์ พอดีพอดีเลย
อ๋อครับนี่เขาแจ้งว่าดีกรีมีนะครับ ประมาณเบียร์นะครับ เพราะว่า เป็นของธรรมชาตินะครับที่เป็นการหมักในตัวนะครับ ออกมาเป็นแก๊สแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะครับทำให้ ดื่มแล้ว เขาคือมีความซึมๆมึนๆเมาๆได้นะครับ โดยประหยัด ไม่ต้องซื้อเหล้าซื้อเบียร์นะครับ นี่ครับเป็นภูมิปัญญาของคนชนเผ่านะครับ ที่เขาทำมาดื่มกันตั้งแต่ บรรพบุรุษนะครับ รุ่นปู่รุ่นปู่ย่าตายายมาแล้วครับ นี่ครับ มีเจ้าของกำลังลงมานะครับ
เดี๋ยวจะมืด
นี่ครับอยู่ข้างบนนะครับ
เดี๋ยวมืดไป
ความสามารถของ
เดี๋ยวจะมืด
คนบนดอยนะครับ ที่สามารถผลิตเครื่องดื่มดื่มนะครับ นี่ครับ
แทงที่กูต่อไป มันทุ่มแทงได้หรอ
นี่ครับ วันนี้ผมมาถึงต้นนะครับ จะไม่ชิมให้พี่ๆน้องๆดูก็ไม่ได้ครับ ต้องชิมสักหน่อยครับ นี่คือน้ำลูกชิดหรือน้ำลูกเต๋านะครับ ที่เราดันด้นมา เป็น10 กว่ากิโลเมตรนะครับ เพื่อมาตามหาสิ่งนี้นะครับ คือน้ำต๋าวหรือน้ำลูกชิดนะครับ นี่ครับให้เราให้พี่ๆน้องๆดูก่อนนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างในนะครับ เป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับ รู้สึกว่าไม้ไผ่นี่จะเป็นไม้ไผ่ที่อยู่ในป่านะครับ บางๆนะครับ สามารถทำเป็น แก้วนะครับ ดื่มน้ำ ลูกชิดหรือน้ำต๋าวนะครับ มันเป็น ความคิดภูมิปัญญาของชาวบ้านตั้งนานนะครับสำหรับเครื่องดื่มตัวนี้นะครับ แต่วันนี้พวกผมก็ต้องมาติดตามหรือนำมาเสนอให้พี่น้องๆได้ ดูและได้ชมนะครับ เป็นการเปิดโลกกว้างนะครับ ว่าคนบนดอยเขาทำเครื่องดื่ม ดื่มกันยังไงนะครับ พี่ๆน้องๆครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอชิมให้ดูก่อนนะครับ สุดยอดครับ มีดีกรีครับกลมกล่อมครับ มีหวานมีขมนิดๆแล้วก็ ออก ขื่นๆเปรี้ยวๆนิดๆคือจะกลมกล่อมครับ รสชาติโอเคครับ ใช้ได้สุดยอด ตอนนี้ลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ครับก็จะจากต้นต๋าวหรือต้นลูกชิดไปก่อนนะครับ พาพี่น้อง กลับ เส้นทางค่อนข้างลำบากนะครับ ต้องค่อยๆลงนะครับ ถ้าลงเร็วก็ไม่ได้นะครับ อาจจะอันตรายได้นะครับ มันเป็น ค่อนข้างจะเป็นตะลิงนะครับ ชันหน่อยนะครับ พอได้น้ำต๋าวหรือน้ำลูกชิดเสร็จนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับ เอาไปสู่พี่น้องกินบนไร่บนสวนนะครับ นี่คือ ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ตามนี้นะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้นะครับ นี่ผมต้องค่อยๆลงไปหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างจะลำบากหน่อยครับ เส้นทางครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องที่ติดตามนะครับ คลิปติดตามชมเครื่องดื่มธรรมชาติของคนบนดอยนะครับ น้ำต๋าวหรือน้ำลูกชิดนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมครับ